อย่างคะเนี่ย
เร็วด้วย ไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบมาทำเมนูแซ่บแซ่บเย็นนี้กันนะคะตำเกาเหลาปูม้าค่ะ ที่ฟาร์มปิยพันธ์นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด แยก สองถึงสาม นะคะ เราจะไปตักสดๆที่บ่อกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ เราถึงที่ปิยพันธ์ฟาร์มแล้วนะคะ แหล่งวัตถุดิบปูม้าเป็นๆในบ่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไซส์ไหนราคาเท่าไหร่กันบ้าง อันนี้ปูม้าโลเท่าไหร่นะคะ แปดร้อยสามสิบบาท ประมาณกี่ตัวโลอะพี่ สี่
สี่ตัวโล
สามสี่ตัวโล อันนี้ตักได้เองเลยเหรอ เขาให้ช้อนเองได้เลยนะฮะ มันมีตัวเมียมั่งไหมอะพี่ ตัวเมียมีไข่ไหมคะ ใครจะไปกับข้า ชุบ ตัวผู้อ่ะ
ใหญ่
หงายหน่อยลูก มีแต่ตัวผู้อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลองตักดู ไม่ค่อยเจอตัวผู้เลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้
นั่นแหละ
ตัวผู้จ้ะ
เอาเหรอ
ตัวเมียมันต้องกลมๆ
น้องคมใช่ไหม
อืม
อ่าน้องก็เป็นตัวผู้
ตัวไหน อุ้ยพี่เขาดูเขารู้เลยอ่ะ
อ๋อตัวนั้นตัวเมีย
ตัวผู้
พี่รู้ด้วยอ่ะเก่งว่ะ
นี่
เนี่ยค่ะตูดมันจะเป็น
ใช่
พี่
อุ้ย พี่เขาดูแค่ข้างหลังก็รู้แล้วอ่ะ
เออ
อันนี้เราอยากได้ตัวเมียนะคะ ว้าว อุ้ยยะ
ความเหงานี่ตัวนี้
สีมันบ้างครับ
นั่นน่ะตัวนั้นดูดูดู
สีมันจะอ่อนกว่าเหรอพี่
ขาจะไม่มีสีฟ้าใช่ไหม
เออ นี่ตัวเมีย
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
ตัวแดง
เออ
นี่ไอ้ตัวนี้
โอเค
ตัวแดง
ทาสี <laughs> โอเค
ของมาร์คของมาร์คสีไปแล้ว
มันแน่นหมดไหมพี่ ตัวแน่นๆหมดเลยไหม
แล้วก็ตัวนั้น
เดี๋ยวหนูขอวางตัวก่อน รบกวนหน่อย โลละแปดร้อยสามสิบนะคะ อันนี้ทิกเพิ่งรู้นะ พี่เขาบอกว่าตัวเมียจะให้ดูข้างหลังสีมันจะอ่อนกว่า สีมันจะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาล ถ้าตัวผู้ นี่เดี๋ยวจะหยิบตัวผู้ให้ดู
ตัวผู้เป็นอย่างนี้
ตัวผู้จะเป็นอย่างนี้
<laughs>
จะเป็นสีฟ้าฟ้า
ใช่
สีฟ้าฟ้า
มันต้องหล่อ
นี่ดูดิ
อ๋อตัวตัวเพราะตัวเมียไปนี่มาตัวเมียไปนี่มา
ไม่อ่อย
นี่
ไป
สีมันต่างกันเลย
ตัวเมียแดด
นี่เห็นไหม ตัวเมียอยากได้ผิวแทนก็เลยไปอาบแดดมา แต่ตัวผู้นี่จะขาวๆ กินกูต้าเยอะก็สีจะออกฟ้าๆดูเลยคะ เออเพิ่งรู้นะเนี่ย เลิศ ตัวอย่างใหญ่อ่ะ ไป สองโลเท่าไหร่
สองโล
อันนี้แปดตัวสองโลกว่า เดี๋ยวเอาไปอีกสักสองตัวดีกว่า นอกจากที่นี่จะมีปูม้าแล้วนะคะ ก็มีปูทะเลด้วยค่ะ ปูดำ ปูดำที่นี่โลเท่าไหร่คะพี่ คุณพี่
อันนี้สามตัวโลก็จะโลละประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อร่อยถึงใจ
อันนี้ตัวใหญ่ โอ้ราคาไม่แรงนะคะ โอเค ที่นี่ก็ยังมีกุ้งแม่น้ำด้วยนะคะ เป็นๆอยู่ในออกซิเจนเหมือนกันค่ะ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่อะ อันนี้โลเท่าไหร่คะ โอ้โลละหกร้อย ตัวเบ้งๆเลยจ้ะแม่ หกร้อยเอง สิบตัวโล โอ้ตัวบางเบ้งเลยอะ
โอ้ยนี่เนี่ยแช่ออนเซ็นเลยอ่ะ
อยากไปแช่ไหมล่ะ
อันนี้ปิยพันธ์ฟาร์มนะคะ ก็จะมีทั้งปูทะเลกุ้งสดๆค่ะ พร้อมส่ง แล้วก็หรือจะติดตามเป็นเฮียยุทธปูทะเลนึ่งก็ได้ค่ะ
ของพี่เขาจะมีปูสดปูม้าเป็นๆมีกุ้งเป็นๆ
จะมีบริการส่ง ใช่ค่ะ
ปูทะเลเป็นๆนะคะ มาได้ที่ปิยพันธ์ฟาร์มได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ฝากร้านพี่เขาไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จัดจานเรียบร้อย ดูจากสี สีดูแซ่บเวอร์แม่ กล้ามขึ้นกันเลยทีเดียว อึ๊บ โอเค น่ากินไหมฮะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเค้กแซ๊บแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูเผ็ดเดือด ปูม้าเป็นๆเราไปช้อนมาจากบ่อเลยนะคะ นี่ตัวใหญ่มาก เนื้อยังใสๆฉ่ำๆอยู่เลยค่ะแม่ เดี๋ยวไปกินกันค่ะ
สเก็ตกล้อง
อย่างคะเนี่ย
อร่อยไหมอ่ะ
อ๋อมากินด้วยกันสิคะคุณแม่
ขอให้เลี้ยวเข้าด้วยสิ สิ
แอเรียลมาเลยค่ะ มาแซ่บๆนำกันไปค่ะคุณแอเรียลเรามาจัดเพื่อนคุณแอเรียลกันเลยดีกว่า
อืม
เนื้อใสๆ
ใส่มาก
อืม
แต่สไลด์ก็เยอะอยู่นะ
อืม อืม อืม
อืม
เนื้ออย่าง
อืม
เนาะเนื้อแบบ
เนื้อแน่นมาก เนื้อหวานหวาน
ดูดิเนื้อใสปิ้งอ่ะ
ดีดี
เนาะ
เค้กแซ่บๆไปตัวเดียวพอนะ
อืม
อืม อืมอร่อย
อืม อืม โอ้เผ็ด
อืม อืม
อืม
แน่นมากอ่ะ
อืม ดูดเนื้อแทบไม่ออกอ่ะ
อืม
อืม สดไม่สดไงคะไปตกมาจากไอ้ไปตักมาจากบ่อ
อืม
อืม
อืมแต่แล้วน้ำจิ้มกระโดนนม
นี่ค่ะตัวอร่อยค่ะแม่ลิลลี่ <laughs> เอากินได้ด้วยอ่ะ นี่ค่ะเกลี้ยงแล้วเนี่ย กินได้เฉย มาลักขี้นกค่ะ
อืม
อืม อืมความกรอบ
อืมอ่ะ
ขมไหม
วันนี้สามคนอ่ะ
อืม
ตากล้องคนตัดต่อแล้วก็เค้กแซ่บๆเนี่ย
กล้องไม่เห็น ตัวตัวใหญ่ขนาดไหน
อันนี้แบบตัดมาแค่ครึ่งตัวนะคะ แม่
อืม อืม
มีทริคการเลือกปูตอนไปซื้อปูที่ฟาร์มด้วยนะคะ
อืม
จะบอกอยู่ในนั้นว่าตัวผู้ตัวเมียแบบไม่ได้ดูตะปิ้งอะว่าดูแค่ตอนคว่ำอะดูยังไง
เขาดูไงคะต่อ
ไปดูในคลิปก่อน อืม
อืม พี่เค้ก
อืม
อันเนี้ย หมดยังพริกอะ
<laughs> ก็คั่วมาเท่าไหร่ก็
ยัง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 
ฮะ
ใส่ไปครึ่งนึงอะค่ะ
อืม
ให้เลยจ้า ของแม่ลิลลี่โดยเฉพาะ
นี่ค่ะ ถามว่าหมดแล้วหรือยัง จัดไปคนเดียวเลยค่ะแม่
อืม
กลัวไม่พอ
อืม
อืม อืม
มันจะไม่ไหวแล้วนะครับ
ไม่ไหวกับ
ขอตัดขมก่อนค่ะ
น้ำกระเด็นเข้าหน้าไปเลยจ้ะ
อืม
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 ขาก็อย่ามาให้เหลือ นะ
อ้าว
เผ็ดเหรอคะ
มาค่ะ
อืม
อืม
อืม อืม
ลำไส้เค้กแซ่บๆยังอยู่ดีไหมคะ
ใจไม่เหลือ
อืม
มันก็ต้องกินตามช่องนั่นแหละค่ะ
อืม อืม
โอ้ มะระขี้นกกับมะเขือเทศค่ะ อืม
มันปูค่ะ
อืม
อืม เลิศ
อืม
อ่ะ
กระดองนี้มีมันนิดหน่อย อ่ะ
อืม
เราต้องรสนี้ละค่ะ
อืม
โอ้
อันนี้
อ่ะเผ็ด เผ็ดจุง ยังไงล่ะคะ
เรียกไปกระดองสองแล้วนะคะ
อะไรคะ
ค่ะ
อืด
อืม
นี่จ้ะ เราก็ ว้าว
อืม
นี่มีเกมให้แม่ลี่เล่นด้วย
อืม
ควบน้ำปลาร้าไปเลยค่ะ อืม
เฮ้ย
เข้าได้ไปเลย
คนเสิร์ฟน้ำนั้นไม่อร่อยเลยอ่ะ
เอาเข้าข้างหลัง กำกำกำโลโก้ไว้
น้ำลำไยน่าอร่อยอ่ะคนเสิร์ฟอร่อยน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ผักค่ะ
อือหือ
ดับเผ็ดนะคะ
อืม
อ่านี่ไป
ไปไม่ได้นะมันเหม็น
อันนี้น้ำอัดลม
อืม
ใส่แล้วเหรอ
อ่า
งอกข้างล่าง
ใส่แล้วน้ำเขียว
ไม่เป็นไร
โอ้
อ่า ดีมากเลยอ่ะ
เข้ากันใช่ไหม
เข้า เข้ากันดีดี
อ๋อ
อ๋อบอกตรงนะ ผักไม่อร่อย แต่เผ็ดไม่ไหวแล้ว อืม
เอ้ย เนื้อปูอย่างใสอะ ใสๆเกาะติดกล้ามเลย อืม สุดจริง มารักขี้นกสักหน่อย เออร้องไห้เลยเหรอคะ
อ๋อ
พูดกับคนพูดกับคนทางบ้านเหรอครับ
ไอ้เธอเรียวด้วย
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
มารักขี้นกอ่ะ
อ้าว อ้าว
อืม วันนี้ใส่พริกเยอะมาก เกือบสามสิบเม็ดนะ เอ้ยสามเกินอ่ะ
อือหือ
อืม อืม
อือหือ
นี่ขนาดทุบกล้ามแล้วนะ
อืม
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะ โอ้
มะระอร่อยค่ะ
ปกติไม่กินมะระไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ค่ะ
โอ้เผ็ดว่ะ
อืม
ปิดคลิปเลยได้นะ
อืม
เดี๋ยวขอกินอีกนะ
อืม
โอ้ยเผ็ด
อ่ะ อ่ะ ถึงเวลาแม่ลิลลี่แล้วนะคะ
เนื้อแบบ ดูดิ
แม่ลิลลี่ไม่ไหวแล้วค่ะ เค้กแซ่บๆค่ะ
ค่ะ
การันตีคุณแซ่บเกินค่ะ
เนื้อแบบอย่างใสอะ
กลับมาหาสมุดก่อน
ไปแล้วเหรอคะ
ไม่ไหวค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายแล้วเหรอคะ
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เค้กฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เค้กแซ๊บแซ่บด้วยนะคะแล้วคอยติดตามด้วยนะคะว่าเมนูหน้าเค้กจะนำเมนูแซ่บๆไหนมาให้เพื่อนๆดูกันอีกค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
โหพี่
ง่ะ
พี่ซอฟลงนี้เถอะวันหลัง
ใช่เผ็ดมาก โอ้คัน อันนี้ใส่เยอะสุดเลยวันนี้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ